30 seconds to battle. Let the countdown begin.
อกทำเป็นขึ้น ผมแค่แซวเล่น ผมก็พูดให้มันตลกไปงั้นแหละ แต่ถ้าคุณไม่ตลกด้วยก็เรื่องของคุณไปไหนก็ไปไปเฮียปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ชีวิตมึงซีเรียสมากมั้งเฮียไปอ่านหนังสือไอ้เฮียดูหัวพ่อ stream ไอ้สัตว์ไปอ่านหนังสือ ชีวิตมึงเครียดนักใช่ไหมไอ้ควายหาเงิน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 ไม่ได้ไอ้สัตว์ฆ่าตัวตายเฮียไม่มีตังค์จ่ายหนี้เออ
ขาดตลาดเกิน
หรือว่าถึงเวลาแล้วพี่เป็น
โอ้โห
ถึงเวลาใคร
back เหรอ back to mid
แจ๊บเหรอ Back to mid เหรอ ก็เคยแรงค์ 1อยู่นี่ก็การันตีกันอยู่นี่เขารู้กัน
โอ้โ
โอ้ย
อยู่
ห
อิงวอเกอร์ที่แบบสไตล์แล้วสไตล์แล้ว
มัน ใจค่าเรื่อยๆแบบ
set play
เหลี่ยมไอ้มอนเป็น
รีวิว 33อ่ะนะ
ไอ้ทำเป็นกดอันติอะไรวะ
เหี้ย ทุกรอบอ่ะ
คอมโบไม้
ถ้า
ตาย
ปอมเบกเดียว
ทอยกด ulti จะถามถ้าทอยกด ulti จะถามมันไม่คิดมันกดไปเลย
กูจีอ้วก
โอ้โหโดนเชน
ถ้าตาไหนพี่ดีอารมณ์ไม่ดี พี่ดีหน้าเหมือนขี้กูจะเดินไปตายให้สัตว์ แต่กูไม่เดินไปตายแบบไปแอมหรอก เดี๋ยวเขารู้ ก็แบบเนียนๆไปอ่ะ นึกออกป่ะ ให้พี่ดีแบบรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูเก่งว่ะไอ้สัตว์ที่ชนะเกมนี้บวก30 MR ได้ เพราะว่ากูนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ แล้วพี่ดีก็ยิ้มมีความสุขในการเล่น .A อะไรเงี้ย
It's in the bag.
What the fuck? Dude.
Алло, блядь, Амар, нахуй, ты тут, блядь, нахуй ты игру
What the fuck was that, dude? We got stunned. We all got stunned. <laughs>